เป็นลูกหลานพญานาค มีองค์พญานาค แต่ทำไมถึงกลัวน้ำ คำถามนี้นะคะ ลึกซึ้งมากๆ และเป็นคำถามที่หลายๆคนในสายยานพญานาค ก็สงสัยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะโดยธรรมชาติแล้วพญานาค คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับน้ำ เป็นผู้ดูแลแม่น้ำลำธารหรือลำคลอง เป็นพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ แล้วทำไมคนที่เป็นสายยานพญานาค คนที่เป็นสายยานของท่าน บางคนกลัวน้ำหรือไม่กล้าลงน้ำ หนึ่งค่ะ อาจเคยมีอดีตชาติที่จมน้ำหรือเสียชีวิตในน้ำ ผู้ที่กลัวน้ำมากๆ ทั้งที่เป็นสายยานพญานาค อาจมีกรรมเก่า ผลกรรมเก่า หรือความทรงจำจากอดีตชาติที่เกี่ยวข้องกับการจมน้ำ หรือการตายที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ซึ่งจะฝังอยู่ใต้จิต อ่า จะฝังอยู่ที่จิตใต้สำนึก บางคนเมื่อใกล้น้ำจะรู้สึกใจสั่น เหงื่อออก หรือหายใจไม่ทัน นั่นเป็นผลจากพลังกรรมที่ยังไม่ถูกคลี่คลายค่ะ สอง ท่านอาจมอบหน้าที่ให้กลัวน้ำเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ องค์พญานาคนะคะ หรือครูบาอาจารย์ที่คุ้มครองเรา อาจจะสร้างความกลัวน้ำเป็นเครื่องยับยั้งไม่ให้ไปในที่เสี่ยง หรือที่ไม่เหมาะสมในเวลาในสถานการณ์ที่ยังไม่ถึงเวลา หรือที่ไม่เหมาะสมในเวลาที่ยังไม่ถึง บางคนนะคะ มีบางคนพอถึงเวลาเหมาะสม เช่นได้ทำพิธีบูชา ได้เปิดญาณ ได้คลี่คลายกรรม ก็จะเริ่มหายกลัวไปเองค่ะ สาม การฝึกจิต ทดสอบความ สาม การฝึกจิต การทดสอบความศรัทธา พญานาคนะคะ มักมีบททดสอบในชีวิต เพื่อให้ลูกหลานได้เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ความกลัวบางอย่างจะถูกสร้างมาเพื่อให้เราเผชิญหน้า และปลดปล่อยเรื่องกรรม ปลดล็อกกรรมด้วยสติ ด้วยความศรัทธา และฝึกจิตของเราอย่างต่อเนื่อง และนี่คือวิธีคลายกลัวน้ำสำหรับผู้ที่มีองค์พญานาค ตั้งขันธ์ห้า บูชาครูพญานาค แล้วอธิษฐานขอปลดพันธกรรมความกลัว สวดมนต์ขอขมากรรม ขอขมาครู และขอถอน ถอดถอนพันธกรรมที่เกี่ยวกับน้ำ เช่น ข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อครูบาอาจารย์และองค์พญานาคราชทุกๆพระองค์ หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินหรือตายโดยกรรมเก่าที่เกี่ยวข้องกับสายน้ำ ขอถอนพันธกรรมนี้และพลังแห่งธาตุน้ำที่แท้จริงในสายยานของข้าพเจ้า ฝึกนั่งสมาธิหน้าลำธารหรือน้ำตก เล็กๆที่จะเชื่อมพลังน้ำอย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องลงน้ำ ขอพรจากเจ้าปู่เจ้าย่านาคราชโดยตรง ให้ช่วยปลดความกลัวน้ำ หากมีบททดสอบ ขอให้ลูกเข้าใจแล้วผ่านมันไปได้ สรุปนะคะ การกลัวน้ำทั้งที่เป็นลูกหลานพญานาค ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีสายยานพญานาค แต่กลับอาจหมายถึงคุณมีภารกิจบางอย่าง หรือกรรมเก่าที่ต้องคลี่คลาย บางครั้งพญานาคไม่ได้ให้เรากลัว แต่ให้เราเรียนรู้จากความกลัวเพื่อจะคืนพลังที่แท้จริงของเราในวันใดวันหนึ่งค่ะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าหากคุณอยากฟังเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อีก ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงใจได้รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ